ในวันนี้นะครับผมมาทำ challenge จะหาดาบราชันให้ครบ3เล่มนะครับแต่ระหว่างการหานั้นผมได้เจอตำนาน Free Fire เขาคนนั้นจะคือใครไปดูในคลิปกันได้เลยนะคะ PSC Shop บริการรับเติมเกม Free Fire ราคาถูก ใช้เพียงแค่ UID เติมง่ายไม่ยุ่งยาก และเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ และมาพร้อมกับแอปพรีเมียมมากมาย เปิดบริการ 24 ชั่วโมง สามารถเติมกับทางร้านหรือเว็บไซต์ PSC Shop 24 ได้เลย ถูกกว่าเติมเองและปลอดภัย 100% ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ มาครับแล้วก็ทุกคนเราก็อยู่ใน map เกาะสวรรค์นะครับวันนี้เราก็จะมาหาดาบราชันให้ครบ3เล่มกันทุกคนมาดูกันว่ามันจะโหดจะไวขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็ลงที่โรงงานนะเหมือนจะมีคนเพียบเลยอะเราจะรอดไหมเนี่ยทุกคน วันนี้เราก็รีบหาปืนนะครับก่อนลงเราก็ต้องมองปืนก่อนนะนี่ไงสวยงาม การครับเอ้ยใครเนี่ย มาดิอีหนู สามออกกันเลยไปกดเกมใหม่น้อง เหมือนข้างในยิงกันอยู่นะครับทุกคน ไหนวะ เห็นแต่กระสุนไม่มีคนนะ อุ้ยสวยครับลูกซอง หูลงมาทำไมมันครบเครื่องแบบนี้ทุกคนได้ทั้งสกาได้ทั้งลูกซองแล้วก็ได้ เหรียญเปิดตู้อีก ลงมานี่กลายเป็นมหาเศรษฐีเลย แล้วคนที่ยิงกันตะกี้มันไปไหนวะทุกคนเดี๋ยวเราเล็ง scope ไปก่อนนะครับเช็คคนนะครับเอ้ามันหายไปไหนกันหมดแล้วล่ะ เฮ้ย เหมือนยิงกันอยู่บนนะครับ เนี่ย จังหวะนี้แหละ เอ็งทำอะไรน้องดาวไปหนึ่งครับเหลืออีกหนึ่ง ไปไหนวะอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะทุกคน อ้าวอีกตัวหนึ่งหายไปไหนละ อ้าวมันหายจริงนะอ้าวใครล้มอยู่หลังเสาวะเนี่ย ไปออกไปกันเลยไป
Kill.
ลัดอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ
Kill.
เอ้า มันหายไปไหนวะทุกคน เอ้า อะไรวะ อย่างนี้เราก็เก็บเหรียญครับไปเอาไปเปิดอันนี้ดาบราชันนะครับทุกคน หายจริงนะเนี่ย อ้าว หายไปใส่วะ มันคนหรือผีเนี่ย หายจริงทุกคนมันหายไปไหนไม่รู้อะช่างมันเถอะแล้วเราไปเปิดอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวเก็บเกาะสามก็จะไปเปิดดาบราชันดีกว่านะทุกคน ไม่มีนะครับผมเนี่ยดูดิตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะเอ้ย ตกใจหมด กำลังจะบอกเลยว่าไอ้ตอนแรกไอ้นั่นมันยิงอยู่ตรงนี้ไอ้นี่แม่งรอตุ๋ยหรอรอตุ๋ยหรอ แม่งเหลี่ยมหนาไปดูครับว่าจะมีดาบราชันให้เราเปิดหรือเปล่านะทุกคน บางอันมันก็มีบางอันก็ไม่มีโหมันจะแรนดอมทำไมแต่ว่าอันนี้มีไปครับได้อีกหนึ่งอันนะ หวานเจี๊ยบเลยแบบเนี้ยสวยงาม ดาบราชันเนี่ยก็ทำให้ buff รออะไรวะวิ่งไวขึ้นมาทุกคนแล้วก็จะได้เกาะเพิ่มมานะครับสีฟ้าตรงเลือดทุกคนเห็นไหมขีดสีฟ้าตรงเลือดถ้าเรายิ่งอัพได้3อันมั้งอัพได้สูงสุด3อันมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะครับมันจะทำให้เราวิ่งไวแบบวิ่งไวเหมือนโปรเลยถ้าเราเอา skill ลูกซองควงมากับเคลลี่มานะครับ skill ซองซิ่งอ่ะมันจะทำให้เราวิ่งไวเหมือนโปรเลยไปทุกคนแต่ว่าผมเอา skill ธรรมดามานะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดดาบราชันอันที่2ที่โรงไฟฟ้ากันครับเราก็จะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะเปิดได้หรือไม่ได้ครับ ต้องเสี่ยงดวงเอานะ เหมือนจะไม่มีตัวนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เก็บเหรียญไปก่อนนะของเราตอนนี้เรามี1,000 เหรียญละน่าจะมีนะขอให้มีขอให้มีเธอขอให้มีเธอจะเอ๋มีไหม ไม่มีตัวนะครับแต่ว่า ต้องลุ้นอะไอ้ลุ้นดาบราชันอะว่ามันจะมีหรือเปล่านะทุกคน นะครับจังหวะนี้ จ้าเอ๋อุ้ยสวยครับทุกคน
ผมสร้างดาบของราชานรก
ได้ดาบราชันที่2แล้วนะครับ มันก็จะวิ่งเร็วแบบ เห็นได้ชัดไหม ก็ชัดอยู่นะก็แบบวิ่งเร็วอยู่นะ หรือเปล่าหรือผมคิดไปเอง เนี่ยมันก็จะได้บัฟใช่ปะใช่ แล้วก็จะได้เกาะเพิ่มอ่ะมันวิ่งเร็วด้วยแหละต้องวิ่งเร็วด้วย แบบนี้เราก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไป let's go let's go let's go เหมือนหอนาฬิกายังมีนะครับอีกอันหนึ่งเดี๋ยวเราไปหอนาฬิกานะ go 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 อุ้ย พี่โพสต์ต่อทุกคนใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่หรอกมั้งตัวจริงเขายุ่งอยู่ไปจังหวะนี้เราก็ขับรถไปหอนาฬิกาดีกว่าไม่ใช่พี่โพสต์ตัวจริงหรอกมั้งทุกคนตัวจริงเขาน่าจะยุ่งอยู่นะครับ <laughs> ไปครับ let's go let's go ลิ้นพันไปหมดแล้วไปทุกคนไปเปิดหอไปเปิดหออะไรหรอไปเปิดดาบราชาที่หอนะครับอุ้ยเนี่ย ขึ้น พี่โพสต์อยู่แล้วน่าจะตัวปลอมหรือเปล่า FC เขาตั้งหรือเปล่าทุกคนแบบ PPZ321 อ่ะใช่ไหมเนี่ยพี่โพสต์ตัวจริงไหมเนี่ยทุกคน มีอาจมีหวังนะครับเป็นตัวจริงนะอย่างนี้เราต้องไปยิงนะครับ ต้องไปยิงดูนะครับว่าใช่พี่พศตัวจริงหรือเปล่านะทุกคน
Okay.
อาจจะเป็นแบบพี่พศยินแดงอะไรอย่างนี้ มาหลอกอะตั้งมาหลอกเด็กไงครับทุกคน ผมจะไปเปิดดาบราชันก่อนนะ ขอละโอ้มาลึกกึกกึยเรียบร้อยไม่มี ไปครับไม่มีเราก็ไปแลกของนะครับไปแลก scope ก่อนนะเราไม่มี scope นะทุกคน มาแลก scope เดี๋ยวเราดูนะครับว่าที่ต่อไปมันจะมีที่ไหนไปมั่งด้วย เหลือตรงไหนวะเขตบิบาสกินะทุกคนเหมือนจะมีที่เขตบิบาสกิอีกอันหนึ่งนะครับ นอกนั้นอาจจะอยู่นอกวงไม่ก็ไกลเกินนะครับ เดี๋ยวเดินไปก็ได้นะครับเขตบิบาสกินะทุกคน เพราะว่า เราขี่รถมอไซค์มาจังหวะนี้แบบ เขาเปิดหัวได้ง่ายๆทุกคนขี่รถมอไซค์กับรถจิ๊บเนี่ยโห เหมือนแบบยิงได้24 ชั่วโมงเอ้ย เหมือนจะมีคนเก็บ airdrop อยู่ด้านหน้าแล้วนะครับตรงนู้นเลยเห็นไหมทุกคนตรงนู้นเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปยิงกันดีกว่า เราเพิ่งยิงได้4ตัวเอง4ตัวต้นเกมนะครับเดี๋ยวคนดูจะเบื่อจะหน่อยเอา แบบเอ้ยไอ้นี่พูดอย่างเดียวเลยไม่ยิงคนเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เขายิงกันอยู่นะครับเหมือน ตรง airdrop นะเขาแย่งกันนะทุกคน อย่าตีกันอย่าตีกันเว้ยคนไทยด้วยกันอย่าตีกันเว้ยรอพี่ก่อนน้องขอพี่ไปตีด้วย เด็กๆอย่าเพิ่งตีกันหมด มาดิ เอาหนึ่ง เอาอย่างนี้ขับรถหนี ซ้ำออกกัน แม่งไม่หนีจังหวะนี้เราดันนะครับทุกคน วิ่งรู้สึกวิ่งไวจัดอะ เดี๋ยวนี้ปาระเบิดกันครับ วิ่งไวจริงทุกคนวิ่งไวจริงทำไมวิ่งไววะ เพราะดาบราชันนะทุกคนง้างระเบิดก่อนจังหวะนี้แหละโดนอะไรอะไรนี่โดนอะไรโดนอะไร ใจเอ๋
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เหลือแค่2ตัวนะทุกคน มาดิ อุ้ยไม่ใช่2ละ3แล้วทุกคน3 3 3แล้วหามุมเล่นกันครับถอยหามุมเล่นกันนะ ข้างล่างมีอีกทุกคน แม่งเยอะไปไหนวะยิงตัวล่างนะครับจังหวะนี้น่าจะเปิดหัวโอ้โหหัวไหล่อะดีเนี้ย มาดิ โอ้โหนี่ก็ยิงจัง โอ้ไม่ดาวได้ไม่ดาวได้จังไหน สวยเลยจังหวะนี้ปาดเลยครับ มาดิ ดาวหนึ่ง มาดิดาวสอง มาดิดาวสามใครชุบกันเสียงใครชุบตัวเอง ใครชุบตัวเองเหรออุ้ย เสียงตัวนะครับ
Dominating.
มาดิ มาดิ อยู่ไหนวะ
Unstoppable.
มาดิดาวสี่เก็บสี่มาดิ มาดิมันจะไม่ไหวอะไรก็ดาบราชันวะน้องเอ้ยมันจะไปไหวอะไรวะดาบราชันเนี่ย โคตรโหดนะทุกคนดาบราชันเมื่อกี้ผมเห็นเลือดเด้งรัวๆนะครับ เหมือนเรายิงได้ปุ๊บเลือดก็จะเด้งนะเหมือนจะเป็น skill ของนิกิตาหรือเปล่าทุกคน ทำให้เรารีลูกซองไว้ด้วยแล้วก็ตัดเลือดศัตรูแบบ ที่เอาแบบพวก buff ที่ได้เด้งเลือดมานะทุกคน แต่ตอนนี้คนที่ชื่อที่เป็นปลอมตัวเป็นพี่โพสพาซ่าเขาตายแล้วหรือเปล่าทุกคนทำไมผมไม่เห็นชื่อขึ้นแล้วอะ เหมือนตี้ตะกี้จำไม่ใช่นะผมอ่านชื่ออยู่นะ อยู่ไหนวะทุกคนเราอยากยิงคนชื่อพี่โพสพาซ่าตัวปลอมว่ะใช่พี่โพสปะวะ เอาชื่อเขามาต้องเล่นโหดเหมือนเขานะเว้ย ไปเดี๋ยวเราไปเปิด ดาบประชันนะทุกคน แต่กี้มันเห็นมีตัวในโดรนนะไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวเราก็หาแลกอุปกรณ์เสริมกันทุกคนแลกโดรนก่อนนะ แม่งอันอื่นก็ไม่รู้จะแลกอะไรนะทุกคน ไปปล่อยโดรนไป วันนี้เราเปิดดาบประชันก่อนขอร้องขอให้มี โอมมาลึกกึกกีโอมเพียงอุ้ยสวยเลยครบแล้วดาบประชันครบ3มาแล้วทุกคนบอกเลย โคตรโหดโคตรโกงนะครับแล้ววิ่งอย่างเร็วนะทุกคนอันนี้อาจจะไม่เห็นผลนะครับแต่ว่าปกติมันวิ่งเร็วขึ้นจริงๆนะทุกคนจากที่ผมเล่นนะ เหมือนจะมีตัวเก็บ airdrop นอกวงนะครับเดี๋ยวเรารอนะรอสอยไอ้พวกนอกวงก่อนไอ้ตรงที่เรายิงกันเมื่อกี้เลยนี่หว่า เฮ้ยเหมือนเขายิงกันตรงบ้านเขียวที่เราไปแลกของเมื่อกี้นะ อยู่ไหนวะ ข้างบนก็มีอีกทุกคนแม่งจะระแวงไหนดีเนี่ย บนกับล่างเนี่ย เอาล่างก่อนแล้วกันนะ เอาล่างก่อนแล้วกันนะทุกคนเนาะ เฮ้ย ใช่เอ๊ะ ทำอะไรน้องทำอะไรซ้ำออกก่อนเลย มาดิออกไปหนึ่งตัว
Spree.
มาดิ อุ้ยเนี่ยพุทธฟาซ่ายิงอยู่นี้ทุกคน น่าจะตัวจริงตัวปลอมไม่รู้อะยิงกันอะ น่าจะคนนี้หรือเปล่า
Surprise, motherfucker.
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้น่าจะตัวผู้หญิงน่าจะตัวผู้หญิงแต่ยี่เห็นลูกตัวผู้หญิงมีลูกซอง ไออันนี้ตัวปลอมอันนี้ไม่ใช่โพสฟาซ่า มาดิโหตายยากจังวะทุกคน ห้อยพระอะไรนะเฮ้ย เราต้องรอดูตัวผู้หญิงนะครับเสื้อเหลืองเลยที่แบบ เราดักวงก่อนนะคอยพูดแล้วกันนะทุกคน วี เก่งว่ะไม่รู้ตัวจริงตัวปลอมอ่ะ เหมือนบ้านแอลมีอีกนะครับผมได้ยินเสียงชักปืนนะ ตายก่อนจังหวะนี้เข้ามาก่อนนะครับนี่ไงจริงด้วย
skill ค้นหาและทำลายเลย
ผมว่าตัวเนี้ยแหละโพสพาซ่าไอตัวผู้หญิงอะเสื้อเหลืองอะ พี่พศแน่นอนผมว่า ถามบอกกันนะครับ
Killing spree.
เขาอาจจะกดมาอู้ยยิงโคตรเจ็บนี่แหละตัวนี้แหละผมว่าใช่คนนี้แหละทุกคน มาดิจังหวะนี้ ปึ๊บปัด เฮ้ยมาดิใช่เลยทุกคนตัวนี้แหละผีสแตทนะแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวจริงหรือเปล่า มาดิ เอ็งเนี่ยอย่ามาฮะ ดาบราชันก็ไม่ได้ช่วยเลยโอ้ยยิงพี่ยิงตัวจริงตัวปลอมไม่รู้แต่ว่าตายตัวเนี้ยโอ้โห มาทุกคนเราก็มาดูกันครับว่าจะเป็นตัวจริงตัวปลอมนะครับจากที่ผมดูตะกี้นะ ใช่ไหมทุกคนดูจากชุดนะดูดิ วิเนี่ยชุดใช่เลยทุกคนผมว่าใช่ว่ะแต่ว่าไม่รู้ตัวจริงตัวปลอมนะ UID นี่ผมเอามาจากใน TikTok นะทุกคน แบบที่เขาลงกันนะครับดูดิอาจจะใช่นะครับดูดิไลค์โคตรเยอะ แล้วดูขั้นเขาก็เติมนะครับทุกคนเนี่ยดูดิโห ขั้นเขาเติมทุกอันเลยผมว่าใช่ว่ะเนี่ยน่าจะตัวจริงนะทุกคนเพราะว่าพี่พศเขาเติมทุกขั้นนะทุกคน ใช่เลยพี่พศนะครับเรายิงพี่พศได้แล้วก็ตายอ่ะดูดิ ดูจากชุดเดี๋ยวผมย้อนให้ดู ใช่เลยใช่เลยเนี่ยดูดิ โอ้โหเรายิงพี่พศปุ๊บเราตายตามพี่พศนะทุกคนใช่เลยนะครับพี่พศตัวจริงนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายนะคลิปนี้ก็ดับและฉันก็ไม่ทันได้สำเร็จนะครับเจอพี่พศไปก่อนนะ